สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ ค่ะว่าสิแกงหมู ใส่สายบัวสู่พี่น้องกินค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาเอาหมูลงไปก่อนเนาะค่ะ หมูลงไปคั่วก่อนค่ะพี่น้องค่อยโขลก เครื่องแกงใส่ค่ะ หมูเราซื้อมาเราก็มาหั่นเองพี่น้อง ตอนแรกว่าซื้อหมูสามชั้นค่ะพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นให้มาจั่งซี้ค่ะ ก็เลยได้จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง หยอดน้ำลงไปจักหน่อยค่ะ เราก็คั่วหมูก่อนเนาะค่ะ คั่วหมูกันค่ะ มันหอมค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องแกงเลยนะคะบัดนี้พี่น้อง ระหว่างที่เราคั่วหมูเราก็มาโขลกเครื่องแกงใส่เลยค่ะพี่น้อง เครื่องแกงเราสิมีพริกสด กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะพี่น้อง แล้วแต่เราสิใส่ค่ะ เติมน้อยเติมหลายก็แล้วแต่มัก ผู้มักเค็มมักบ่บ่มักเค็มเนาะค่ะพี่น้อง โขลกเลยค่ะบัดนี้เครื่องแกงเรา แกงสายบัวของเราเนี่ยล่ะค่ะพี่น้อง สายบัวที่เราได้มาเราก็มาผ่าครึ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ผ่ามันก็ยามแกงมันก็บ่ค่อยเข้าเนื้อเข้านั่นปานใดค่ะ เราก็ต้องผ่าให้มันเป็นชิ้นครึ่งหนึ่งก่อนเนาะค่ะ แล้วแต่ผู้มักค่ะ ผ่าก็ได้บ่ผ่าก็ได้ค่ะ เราก็มาเอาเครื่องแกงลงหม้อกระทะเลยค่ะบัดนี้ รวนหมูให้มันหอมก่อนค่ะพี่น้อง เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงลงไปเราก็คั่วเลยค่ะพี่น้อง น้ำมันแห้งเราก็หยอดน้ำอีกก็ได้ค่ะพี่น้อง คั่วมันหอมก่อนค่ะ พี่น้องเครื่องปรุงของเรา สิมีปลาแดก น้ำปลาผงชูรสค่ะแล้วก็ ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ผักอีตู่กับต้นหอมค่ะ กับผักขาค่ะแนวเราสิใส่ ผักขา ตามด้วยพริกสดค่ะหรือลูกโดดล่ะค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยค่ะพี่น้อง น้ำปลาแดกของเราค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ลงไปค่ะ ผงนัวค่ะมัน ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าของเราล่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ คั่วจนมันหอมค่ะพี่น้องให้หมูมันแตกมันออกค่ะมันจั่งแซ่บ หยอดน้ำลงไปจักหน่อยก็ได้ค่ะ หอมเลยค่ะบัดนี้ ใส่น้ำปลาปลาแดกผงชูรสลงไปแล้วหอมเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งค่อยเติมน้ำเนาะค่ะ ค่ะเติมน้ำเลยค่ะบัดนี้ เติมน้ำลงไปเลยค่ะพี่น้อง เราบ่ต้องเติมหลายเนาะค่ะ เราบ่ต้องเติมหลายเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพื่อน้ำสายบัวมันออกนำค่ะ สายบัวที่เราสิลงไปแกง ใส่ค่ะพี่น้อง ถ้าว่าน้ำมันเดือดเราจั่งมาค่อยมาใส่ สายบัวลงไปค่ะ ถ้าน้ำมันเดือดก่อนเนาะค่ะบัดนี้ ค่ะพอน้ำมันเดือดแล้วเรามาตักฟองมันออกค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นฟองนะคะเราทาฟองมันออกแล้วก็ สิดู น่ากินจักหน่อยนึงเนาะค่ะ ตักออกเลยค่ะที่มันเป็นฟองค่ะ ตักออกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่สายบัวลงไปเลยค่ะ ค่ะเรามาใส่สายบัวลงไปเลยค่ะพี่น้อง สายบัวของเรา สดๆเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะพี่น้องบ่หลายเด้อค่ะ ค่ะมันยุบแล้วค่ะ สีมันจะเปลี่ยนแล้วค่ะ น่ากินเลย ก็ซีมได้ค่ะพี่น้อง ว่ามันนัวบ่ค่ะ นัวค่ะพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวให้มันสายบัวสุกจักหน่อยนึงเราจั่งมาใส่ผักขาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ผักขาใส่ผักอีตู่ ต้นหอมลงไปค่ะ เติมปลาแดกจักหน่อยก็ได้ค่ะพี่น้อง จะได้เข้มข้นค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะ ก็มาใส่ผักขาลงไปเลยค่ะ หรือชะอมนั่นแหละค่ะพี่น้องผักขา ชะอมอันเดียวกันค่ะ คนอีสานเอิ้นผักขาเนาะค่ะคนภาคกลางเพิ่นก็เอิ้นชะอม ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้มันหอมจักหน่อยค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะพริกสด เพื่อความหอมค่ะ บ่เผ็ดดอกค่ะใส่ลงไปให้มันหอมแล้วก็ดูสีสันน่ากินค่ะพี่น้อง ว่าสิเป็นอ่อมเป็นหยังเราใส่ลงไปนี่พริกพวกนี้มันจะหอมเลยค่ะ หอมพริกสด แกงสายบัวใส่ หมูเราค่ะพี่น้อง ตามด้วยผักอีตู่ค่ะ ผักอีตู่ลงไปพี่น้อง ต้นหอมผักอีตู่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะ ใส่ผักอีตู่ใส่นี่ลงไปแล้วก็หอมค่ะพี่น้อง เราก็มาตักใส่ถ้วยใส่จานเลยค่ะบัดนี้แซ่บแล้วค่ะ แกงสายบัวของเราค่ะพี่น้อง ใส่หมูค่ะพี่น้อง ตักใส่ถ้วยเลยค่ะบัดนี้ แซ่บๆค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะบัดนี้ หอมค่ะ หอมผักขาหอมผักอีตู่ หอมปลาแดกค่ะพี่น้อง ตักใส่ถ้วยแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ ฮ้อนๆค่ะพี่น้อง แกงสายบัวของเราค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะบัดนี้ เฮ็ด แกงสายบัวนี่ล่ะสู่พี่น้องกิน อยากให้พี่น้องได้กินแซ่บๆนำค่ะ มาค่ะบัดนี้แซ่บๆค่ะพี่น้อง สดร้อนๆเลยค่ะ มามาค่ะบัดนี้แล้วแล้วค่ะพี่น้อง แกงสายบัวมาห่อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อค่ะ ฝากกดติดตามเลยเด้อค่ะพี่น้อง